สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองคอง อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับเพิ่นจะเปิดจักโตจักโคมเดี๋ยวเข้าไปสอบถามเจ้าของควายกันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับ <laughs> ผมชื่อป้อมบ้านหนองคอง
แนะนำตัวนะครับผม อยู่ บ้านหนองคองอำเภอ
อำเภอกุดจับ
จังหวัดอุดรเฮาเนาะ
แมน
อ่าเขาจะมาเปิดจักตัวครับ
กล้วยโคมหนึ่งหัวโคมหนึ่ง
ครับมาเปิดสองโคมเนาะ
ครับ
เป็นควายโคมหนึ่งง่วยอีกโคมหนึ่ง อ่า มาเริ่มแม่นี่แม่นี่เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับนี่
เป็นกล้วยไทย
ควายไทยเนาะ
ครับ
อ่า ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับแม่นี่
ร้อยสามสิบเจ็ด
ร้อยสามสิบเจ็ดอ่าขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะ
แมน
ครับอ่าหัวโหนกหัวโนนดีสถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับนี่แม่นี่
ครับในท้องนี้เราประมาณสี่เดือน
ได้สี่เดือนแล้วเนาะกับพอพันธุ์ใดไว้ครับนี่
ครับตูในบ้าน
ทับตัวในบ้านเนาะ
ครับ
ครับ เอ่อรับประกันท้องแม่นบ่ครับ
ครับ
รับประกันท้องเนาะครับพอคุ้มฝูงใหญ่เนาะ
ครับ
ครับได้สี่เดือนแล้วนะครับผมครับเบิ่งแข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะ
ครับ
ครับแม่นี่เบิ่งอ่าหัวเพิ่นเนาะครับ หัวสวยเนาะครับหัวโหนกหัวโน้นดีเขาอ่าสวยเนาะครับ อ่าตาแต้มนะครับตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวนะครับแม่นี่ ลำตัวดีนะครับ ในท้องเพิ่นเป็นท้องที่ใดล่ะครับแม่นี่
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองแล้วเนาะ ครับเพิ่นมีลูกอีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
เป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
อันไหนครับโต
ลูกลูกสาวเพิ่นมีอีกแม่นบ่ครับ เพิ่นมีลูกอีกแล้วแม่นบ่ครับ
ครับ
อ่าลูกอีกตัวหนึ่งแม่นบ่ครับ
บ้านนั่นโตนั่นกันในท้องครับ
อ๋อนี่เนาะลูกเพิ่นเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นเป็นตัวแม่นบ่ครับนี่
ครับ
เป็นตัวแม่นะครับเดี๋ยวคอยชมลูกเพิ่นนะครับเบิ่งท้ายแม่เพิ่นก่อนนะครับ อ่าเบิ่งโค่นหางกะใหญ่พุ่มหางสวยอ่านมซีเต้าแข้งขาดี บ่มีตำหนิ ครับพี่น้องเบิ่งขวัญนะครับมีขวัญหาบเงินหาทอง อ่าลำตัวใหญ่ดีนะครับแม่นี่
ปนกันไหล
อ่าใหญ่อ่างดี
ปนไง
ครับโพนใหญ่ดีนะครับลำตัวยาวดีครับผู้ใดเห็นแล้วสนใจอยากเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเขา อ่าก็ติดต่อยังอ่าป้อมเข้ามานะครับ อ่างามครับแม่นี่เพิ่นเปิด อ่าสอง สามในท้องเนาะ แม่นบ่ครับ
ตัวที่สองในท้อง
อ่าเปิด สองตัวสามในท้องนะครับเปิดสองในสามนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งลูกเพิ่น อ่าลูกเพิ่นนี่เป็น
ตัวเมีย
ตัวแม่สายพันธุ์ใดครับนี่
พันธุ์ไทยโต
สายพันธุ์ไทยคือกันเนาะเบิ่งลำตัวดีนะครับเบิ่ง
ลูกเงา
ลูกสาวเพิ่นเนาะครับเห็นแล้วก็ยังเอาไปเลี้ยงกันนะครับพี่น้อง
ลูกแม่
เบิ่งนะครับ ลูกเป็นลูกตัวแม่นะครับ เป็นลูกที่ใดล่ะครับนี่
ลูกตัวแรก
ลูกตัวแรกเนาะเบิ่งลำตัวดีนะครับ ลูกสาวเพิ่นครับเบิ่งท้ายดีนะครับ งามนะครับ แต่บ่ได้ล่างเนาะครับ
น้ำบ่มี
น้ำบ่มีเนาะเลยบ่ได้ล่างเนาะครับมาเปิดให้พี่น้องเฮาเพื่ออยากเอาไปเลี้ยงกันนะครับ พี่น้องครับเบิ่งแข้งขาดีครับ ลูกสาวเพิ่นได้จักปีแล้วเฮ้ยลูกสาวเพิ่นนี่
มันก็สิบางแปดเดือนนี่บ่ครับ
ได้แปดเดือนแล้วเนาะครับได้แปดเดือนแล้วครับ มาเบิ่งเอาเด้อครับ พี่น้องครับเห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอาเพื่ออยากเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกกันนะครับ พี่น้องครับเขาเปิดราคาหลายปานใดครับโคมนี่
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดเนาะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทเป็นบ่ครับ
ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ได้ครับ
ต่อรองได้นะครับ มาเบิ่งมาชมเอานะครับ อ่าเปิดหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นบาทเนาะเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้า
หกหกแปดสี่
หกหกแปดสี่บ่ครับ
ครับ
ครับ ครับผมเบิ่งหน้าสวยหน้างามดีนะครับ จูงจักบาทนะครับจูงย่างให้เพิ่นย่างเบิ่งให้พี่น้องเฮา ชมเบิ่ง ท่ายางท่าเดินเพิ่นนะครับ แม่นี่ ครับ
ไปละไป
เลี้ยงง่ายหู้นะครับ ครับครับ อ่าตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชม อ่าคู่ต่อไปนะครับ พี่น้อง มีเปิดราคางัวให้พี่น้องเฮารับชมกันนํครับพี่น้อง ครับแม่นี่เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับงัว
ออกโบสครับมันเป็นว่าอย่างไทยเฮานี่ละไทยกลางครับ
งัวไทย ควายไทยงัวไทยกลางเนาะ
ครับ
ครับ ความสูงเพิ่นสิเท่าใดครับแม่นี่
กะทีร้อยสามสิบหกสามเจ็ดนี่มั้ง
ร้อยสามหกสามเจ็ดเนาะ
ครับ
ในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับนี่
ครับมีแล้วประมาณสี่เดือน
ได้สี่เดือนแล้วเนาะครับเนาะครับเบิ่งหูสวยนะครับเบิ่งเขาดีนะครับ แม่นี่ ในท้องเพิ่นเป็นท้องที่ใดแล้วครับนี่
ห้องที่สอง
ท้องที่สองเนาะ เพิ่นมีลูกอีกตัวหนึ่งแม่นบ่ครับลูกเพิ่นนี่
ครับ
เป็นลูกตัวผู้แม่นบ่ครับนี่ ลูกตัวผู้นี่เป็นลูกที่ใดครับนี่
ตัวตัวแรก
เป็นตัวแรกเป็นสายพันธุ์ใดครับนี่ ลูกเพิ่น
เลียดร้อยครับตัวนี้เลียดร้อยครับ
ตัวนี้เลียดร้อยเนาะเขาเขาหลุนเนาะ
ครับ
เป็นเขาหลุนนะครับ พี่น้องครับเบิ่งลูก ไส้เพิ่นตัวบักง่ายนะครับ พี่น้อง ลำตัวดีนะครับ สวยนะครับเบิ่ง ท้ายเพิ่นนะครับ ครับเดี๋ยวท้ายด้านให้เบิ่งบั้นท้าย ครับเบิ่งแม่เพิ่นอีกนะครับ เบิ่งลำตัวดีนะครับ แม่เพิ่น ครับ สวยนะครับ
ยอดเตะสบาย
อยากตื่นแม่จักหน่อยนะครับ พี่น้อง ครับก็คอยทายคอยเบิ่งให้พี่น้องเนาะเบิ่งเพื่ออยากเอาไปเลี้ยงกันทั้งงัวทั้งควายนะครับ พี่น้องเปิดราคางัวพร้อมนะครับนี่ครับ ลูกไส้เพิ่นนะครับ เพิ่นได้จักปีแล้วครับ ลูกเพิ่น
สิบสี่เดือนครับ
ได้สิบสี่เดือนแล้วเนาะความสูงเพิ่นสิเท่าใดแล้วครับนี่
สิบ่ร้อยสามสิบเจ็ดซ้ำแม่อยู่บ่หงสองสามหกสามเจ็ดอยู่บ่
ครับ ครับ ครับเบิ่งลูกไส้เพิ่นอยากนะครับ พี่น้องงามครับนี่ ลูกเพิ่นนะครับ นี่ในท้องเพิ่นก็มีอีกแล้วเนาะ
ครับ
ครับเขาเปิดราคาหลายปานใดครับโคม
เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้าต่อรองได้เนาะ
ครับ
ต่อรองได้นะครับ พี่น้องเบิ่งมาเบิ่งเอานะครับ เป็นตาไปเลี้ยงครับพี่น้องนี่สองตัวตัวบักง่ายนะครับ พี่น้องงัวราคาเจ็ดสิบห้านะครับ เอ่อเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ พี่น้อง อยากเอาไปเลี้ยงกันนะครับ ผู้ใดสนใจ อยากเอาไปเลี้ยงกับติดต่อ อ่า
ชื่อว่าป้อมครับ
สืบว่าป้อมเข้ามานะครับ ติดต่อคุณป้อมเข้ามานะครับอ่าอยู่บ้านน้องคองเนาะ
ครับ
ครับมาโทรมานะครับเบอร์เบอร์เบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะครับ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้า
หกหกแปดสี่
หกหกแปดสี่เนาะ
ครับ
คุณป้อมนะครับ ป้อมอยู่บ้านน้องคองนะครับก็มาเบิ่งมาชมเอานะครับ เปิดราคาควายกับงัวนะครับให้พี่น้องเฮาไปเลี้ยงกันนะครับ ไปเลี้ยงกินยากันนะครับ พี่น้องครับราคากับพ่อฟังนะครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาทิตย์เกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ